One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너
วันนี้ก็ หน้าสดมาก ก็คือวันนี้จะมาแต่ง everyday look ให้ดูนะคะ ก็คือวันนี้ก็ไม่ใช่ everyday look หรอกแบบเวลาที่แบบจะไปแบบคาเฟ่ไปเที่ยวข้างนอกกับเพื่อนอะไรเงี้ย everyday look ก็คือไม่แต่ง ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เขาลงลิปมันไปแล้วนะ เราก็จะมาลงสกินแคร์กันก่อน ทาครีมกันแดดกัน เราไม่ชอบแบบไว้ไปที่หน้าเลยนะเราชอบแบบนี้ แล้วก็ทาคอด้วยนะ โอเค ตอนนี้เราก็ลงสกินแคร์กันเสร็จแล้วนะ มาเริ่มกันเลย อย่างแรกที่เขาจะทำก็คือ เหมือนทุกคนแหละมั้ง ลงคอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์เขาใช้อันนี้นะ เขาก็จะลงแบบนี้ แล้วแต่อารมณ์อะบางวันก็ลงไม่ใช่แบบนี้นะ บางวันก็ลงเป็นเส้น แค่นี้เลยก็คืออยู่ แล้วเขาก็ชอบขึ้นไปบนเปลือกตาด้วย เขาไม่ใช้รองพื้น ไม่ใช้ cushion นะจะใช้แค่นี้แหละ แล้วก็พวกรอยสิวเขาก็จะแบบจิ้มแบบตามจุดเอาอะ แต่ถ้าเป็นสิวแบบยังมีหัวอยู่เขาจะไม่เอาคอนซีลเลอร์ลงไปตรงนั้นเลย ไม่อยากให้มันสกปรกด้วยแหละ แล้วเขาก็ไม่ได้ซีเรียสว่าแบบมันจะต้องแบบอุ้ยปกปิดแบบไม่ต้องเห็นเลยอะเขาไม่ได้ขนาดนั้น โอเค ลงเสร็จแล้วก็อย่าลืมทาคอ ก็เอาที่เหลือนี่แหละมาแบบแกล้งๆแกล้งๆพอ มาต่อไป ก็คือเขียนคิ้ว เขียนคิ้วเขาก็จะ ก็เหมือน ที่คนอื่นเขาทำกันนั่นแหละ คิ้วเขาไม่ค่อยสวยอะ เขาชอบดึงอย่างนี้แล้วค่อยเขียน แล้วต้องขมวดคิ้วด้วยนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ขมวดทำไมวะ ในกล้องมันต้องตลกมากแน่ๆเลยอะ คือมันบังคับไม่ได้ อะ มาอีกข้างหนึ่ง ก็คือเขาจะเติมหางนิดนึง แล้วก็ นิดหน่อย แล้วเขาก็จะเอาเขาใช้ของอันนี้นะ คือเพื่อนแนะนำมา คือ เพื่อนแนะนำมานานมากแล้วตั้งแต่แบบ สมัยยังไม่แต่งหน้าเลย คือแบบมันยังไม่หมดเลย คือเขาใช้แบบไม่ได้เยอะอะเขาใช้อย่างนี้ใช่ปะ แบบไร้ด่าง เขียนคิ้วเล็กน้อย เวลาเขาไร้ด่างเขาจะทำแค่นี้แหละ แล้วก็มาตรงนี้เลย บางคนแล้วแต่คนอะเนาะ บางคนเขาจะแบบยาวมาเลยแต่เขา ชอบแค่นี้ โอเค บางอารมณ์ก็จะตัดตรงนี้ด้วย ต่อมาก็ทำอันนี้นะ ก็คือจริงๆคือเขาจะใช้แป้งฝุ่นไม่ได้ใช้แป้งนี้หรอก คือ เลิกใช้แป้งแบบนี้ไปแล้ว แต่แบบ แป้งฝุ่นมันหมด มันหายมันไม่ได้หมด ก็เลยใช้แทนก่อน แป้งฝุ่นมาแบบ ตรงเนี้ยเราค่อยปัดออกอะดีมาก ดีมากแบบ คือ ดีมากจริงๆอะ แล้วเขาก็เลยเลิกใช้อันนี้ไปเลย อันนี้จะใช้แค่แบบตอนเย็นอะไรเงี้ยระหว่างแบบไม่ใช่ระหว่างอะตอนเย็นด้วยซ้ำแบบ เออมันเริ่มแบบหลุดแล้ว แล้วก็ใช้แค่นี้ เนี่ยแค่นี้ ต่อไปเขาก็จะ contour นิดหน่อย เขาจะเล่าว่าคือมีหลายคนถามเยอะมากว่าพอทำยังไงให้หน้าเงา คือหน้าเขาเงาอยู่แล้ว ทีแรกเขาก็นึกว่าแบบ ต้องใช้เป็นเพราะใช้อะไรแน่ๆเลย จริงๆคือมาสังเกตตัวเองคือตัวเองหน้าเงาอยู่แล้ว มันช่วยอะไรบ้างวะ ช่วยอะไร ทำอะไรต่อนะ บางคนจะอาจจะไปที่ตาก่อนใช่ป่ะ แต่เขาแปลกมาก จะมาที่แก้มก่อน แก้มเขาใช้อันนี้ ชอบมาก คือเพื่อนคนนึงอีกเหมือนกันซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด แล้วก็คือติดใจ เขาซื้อมาเป็น10แล้วเนี่ย แบบติดใจจริงๆอะ แม่เขาก็ชอบแบบ มันน่ารักมากจริงๆอะ ดูดิ คือเขาชอบ คือเขาไม่ชอบแบบที่เป็นแบบ ฝุ่นอะ รู้สึกว่าแบบอันนี้คือโดนมากอะ ดูดิ แล้วคือมันติดอยู่ถึงเย็นอะ มาต่อ ก็คือตา คือเขาเป็นคนแต่งตาไม่เป็นนะ คือเขาพยายามแล้วอะ เขารู้สึกว่าแต่งแล้วมันแปลกๆ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบเราไม่เคยเริ่มที่จะแต่งมันอะ นับครั้งได้เลยที่เขาจะแต่งตา แล้วเขาก็ทาแค่นี้ แค่นี้ แค่นี้จริงๆ ก็คือมีอะไรแบบดีเลยนะ แต่งไม่เป็นจ้ะ นี่เขาทำแค่นี้ ใช่ไหม ให้มันแบบไม่โล่ง แล้วสำคัญมาก คือเขาเป็นคนไม่เขียนอายไลเนอร์ไม่เขียนแบบ ไม่เขียนอะเพราะว่าเขียนไม่เป็น <laughs> เขียนแล้วแบบรู้สึกไม่เข้ากับหน้าตัวเองก็เลยแบบ วางไว้
แต่ว่าก็คงเขียนแหละ เขาจะทำแบบนี้นะ แล้วเขาก็จะทำอย่างนี้
ชอบมาก ชอบมากจริงๆ ดูอะ เขาชอบมากจริงๆอะคือ ชอบมากชอบมากชอบมาก
แล้วก็อีกข้างหนึ่ง
ดูกันโอเค แค่เนี้ย ถ้าวันไหน <laughs> อยากเพิ่มนิดนึง เขาก็จะเอา glitter มานิดนึง
ใส่ตรงนี้
แค่เนี้ย แค่นี้แหละ <laughs> น้อยปะ ต่อมาเขาก็จะดัดขนตา ใช้อันนี้ ก็คือมันเยินมากแล้วทุกคนแบบยังไม่ได้ไปซื้อใหม่ไม่เป็นไร
ยังใช้ได้อยู่ โอ๊ยเจ็บ
ทำไม เราไม่เอามือออกเลยนะ เจ็บอะ
คืองงก็คือฝืน
โอ้ยเจ็บ
สงสัยว่ามึงยังไม่หยุดดัดอีกเหรอ ยังค่ะ
โอเคพอละควรพอเนาะ มา ต่อไปก็คือ ดัดขนตานะคะ เขาจะใช้สีน้ำตาลนะ ไม่ใช้สีดำ ใช้สีดำแล้วมันเลอะ นี่แหละเขามีวิธีปัดขนตาที่เลิศมาก พร้อมยัง
<laughs> ก็คือเขาทำอย่างนี้ก่อน แล้วเอาอย่างเงี้ย เอาหัว อย่างนี้ แล้วเขาก็ จะอย่างนี้ แล้วก็เขาก็จะทำแบบเหมือนเดิมกับข้างบน ข้างนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ค่อยเช็ดเนาะ มันเลอะไปแล้วอะให้ทำไง เฮ้ยข้างนี้สวยกว่า
โอเค โอเค ต่อมาเขาก็จะไฮไลท์ เขาใช้ไฮไลท์ของอันนี้นะ Becca ปะ อู้พุ่งนะ พุ่งเลย งง งง คือเขาไปเห็นมาว่าแบบเขาทำอย่างเงี้ยแบบให้ใต้ตาสว่างปะเลิศสวยไม่ไหว แล้วก็ต่อมาเขาจะฉีดอันนี้จะหมดแล้วอะดูดิ ฉีดอันนี้ของ Max นะ ชอบมาก วันนี้ลิปก็จะใช้สองอันนี้นะ เยอะมากเลยอะเพื่อนให้มา XOXO อันนี้ Max เขาจะลงสีพื้นก่อน เขาเป็นคนชอบทาลิป matte นะ แต่ว่าต้องทาลิปมันก่อนมันก็เลยอาจจะไม่ค่อย matte เขาก็ไม่เช็ดลิปมันออกด้วย ไม่รู้มันต้องเช็ดไหมดีเนี่ยเขาชอบสีอย่างเงี้ย ชอบมากเลยอะสวยมากเลยอะเขาชอบสีเนี้ย ต่อมา เขาก็จะทาข้างในด้วยเพื่อให้มันมี layer นิดนึง อันนี้คือแต้มนิดเดียวคือสีมาแบบ <gasps> เนี้ยชอบนะชอบลิปสีส้มเลอะละ คือเวลาทุกคนแต่งเลอะแบบนี้บ้างไหมอะดูดิ โอ้ยไม่เลอะไม่ใช่ฟ้าจ้ะ เสร็จแล้ว ลืมอะไรปะวะ ไม่ลืมอะเสร็จแล้ว สวยไหม ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบแล้ว everyday look ของเรา ใครมีอะไรแนะนำหรือว่าแบบมีทริคแนะนำอะช่วยบอกด้วยนะ เพราะว่าเราต้องช่วยกันสวยอะเนาะ ค่ะ วันนี้ก็เท่านี้นะ บ๊ายบาย
내 맘은 아직 ing.